เหรียญ5บาทแบบใหม่3พ.ศ.ที่น่าเก็บจะมีเหรียญพ.ศ.ไหนบ้างดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา ตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าเหรียญ5บาทนะครับแบบใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยแบบบางนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับพ.ศ.ไหนบ้างที่แนะนำให้เก็บนะครับ ผมจะมาบอกให้นะครับ แล้วก็จะมา จัดอันดับนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับของเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่9แบบบางนะครับ หรือแบบใหม่แบบนี้นะที่ผมถืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ หรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็เหมือนเดิมครับ ช่วยผมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เหรียญ5บาทนะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ผมจะจัดอันดับเป็นว่าเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ เริ่มที่อันดับที่10ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่10นะครับ ก็เป็นเหรียญ5บาทของปีพ.ศ. 2555 นะครับ 2555 จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 322,587,000 เหรียญ 322,587,000 เหรียญ ก็อันดับต่อไปนะครับ ก็เป็นอันดับที่9นะครับ อันดับที่9ก็เป็นของปีพ.ศ. 2552 นะครับ 2552 จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 308,283,000 เหรียญ 308,283,000 เหรียญ เราก็มาต่อที่อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่8นะครับ อันดับที่8ก็เป็นของปีพ.ศ. 2560 นะครับ 2560 จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 266,617,000 เหรียญ 266,617,000 เหรียญ นี่นะครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่7นะครับ อันดับที่7ก็เป็นของปีพ.ศ. 2554 นะครับ 2554 จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 244,100,000 เหรียญ 244,100,000 เหรียญ เราก็ไปต่อที่อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่6นะครับอันดับที่6ก็เป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2557นะครับ2557จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 219,989,500 เหรียญ 219,989,500 เหรียญนะครับนี่นะครับ อันดับต่อไปนะครับก็เป็นอันดับที่5นะครับก็เป็นของปีพ.ศ. 2559นะครับ2559จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่201,800,000 เหรียญ201,800,000 เหรียญ เราก็มาต่อที่อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่4นะครับอันดับที่4ก็เป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2558 จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่201,400,000 เหรียญ201,400,000 เหรียญ เรามาต่อที่ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปก็เป็นลำดับที่3นะครับลำดับที่3ก็เป็นของปีพ.ศ. 2556 2556จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่156,148,600 เหรียญ156,148,600 เหรียญ เราก็จะมาต่อที่อันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่2นะครับอันดับที่2ก็เป็นของปีพ.ศ. 2551นะครับ2551จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่6,225,000 เหรียญ6,225,000 เหรียญ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็เป็นลำดับที่1นะครับลำดับที่1ก็เป็นของปีพ.ศ. 2553นะครับ2553จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่2,903,000 เหรียญ2,903,000 เหรียญ ซึ่งนะครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนะครับแบบ ใหม่นะครับแบบใหม่นะ ที่มีเพื่อนๆถามมานะครับว่ามีแนะนำพศไหนบ้างที่ให้เก็บนะครับ ลำดับแรกนะครับผมก็ต้องให้แนะนำเหรียญปี53นะครับเหรียญปี53นะครับแล้วก็ลำดับที่2ก็เป็นเหรียญปี51นะครับแล้วอีกลำดับหนึ่งก็เป็นเหรียญปี56นะครับ ปี56ก็เก็บแค่3อันดับตัวติดนะครับเก็บแค่3อันดับตัวติดก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเลยปี56ขึ้นไปเนี่ยนะครับเลยปี56ขึ้นไปเนี่ยก็จะผลิตทั้งหมด200กว่าล้านเหรียญทั้งนั้นนะครับจะมีแค่ปี56เท่านั้นเนี่ยที่ผลิตแค่156ล้านเหรียญนะถ้าที่เหลือลงไปเนี่ยมันผลิต200กว่าล้านเหรียญเนี่ยผมดูว่ายังไงมันก็อนาคตมันก็คงไม่ได้แพงมากหรือคงไม่ได้เล่นหากันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมเลยแนะนำให้เก็บ3อันดับแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะในอันดับแรกนะครับในปี51เนี่ยนะครับมันจะมี2บล็อกนะครับมันจะมี2บล็อกนะเหมือนที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นนะครับถ้าดูในคลิปเก่านะครับ เหรียญที่ผมอยากแนะนำให้เก็บที่สุดนะครับก็เป็นเหรียญปี51นะครับที่มีหนามนะครับที่มีหัวหนามตรงนี้นะครับ ที่มีหัวหนามตรงนี้นะหามตรงเลข1นะครับยื่นออกมานะอันนี้คือแบบธรรมดานะ แต่ถ้าตัวที่มันน่าเก็บสะสมจริงต้องเป็นหางเลข1ตรงหัวเลข1จะมีหนามแหลมๆยื่นออกมาตรงนี้นะครับอันนั้นคือที่ผมแนะนำให้เก็บที่สุดนะครับที่ผมแนะนำให้เก็บที่สุดเพราะว่าผมก็ประกาศรับซื้ออยู่นะครับเหรียญรุ่นนั้นผมก็ประกาศรับซื้อนะถ้าใครเจอนะครับถ้าใครเจอนะ ส่วนปี53เนี่ยก็ยังพอเก็บกันได้นะครับเพราะทุกวันนี้นะครับผมก็เดิน ตามตลาดหรือซื้อของอะไรเงี้ยผมก็ยังพบเจอได้นะครับสำหรับปี53 51พวกเนี้ย ถือว่ายังไม่ได้หายากนะครับถ้าเทียบกับพวกเหรียญ10บาทนะเหรียญ10บาทเนี่ยหายากกว่าเยอะนะครับเหรียญ10บาทจะหายากกว่าเยอะเพราะว่า เหรียญ10บาทตัวติดๆเนี่ยจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ1ล้านเหรียญนะครับซึ่งหายากนะครับซึ่งหายากนะแต่ถ้าเป็นเหรียญ5บาทเนี่ย ก็ยังมีพบเจอได้บ่อยๆนะครับมีพบเจอได้ยังได้บ่อยๆสำหรับราคานะครับในท้องตลาดนะครับถ้าเป็นเหรียญที่มันผ่านการใช้งานเนี่ยราคามันยังไม่มีนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ ไม่เกิน10บาทนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ไม่เกิน10บาทนะสำหรับพวกปี51 53อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสภาพ UNC นะครับก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ10บาทอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนซื้อคนขายแต่ถ้าผมเท่าที่ผมสังเกตมาก็เต็มที่ก็ไม่เกินเหรียญละ20แล้วกันนะครับสำหรับตามหน้าเพจที่เขาขายกันนะแต่จะขายได้ช้าได้เร็วนะผมไม่รู้นะแต่ราคากลางๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญใหม่นะเหรียญใหม่นะครับไม่ได้เหรียญเก่าๆแบบนี้นะถ้าเหรียญเก่าๆแบบนี้นะต้องมีหลายๆเหรียญนะถึงจะขายกันได้นะครับอันนี้เคลียร์นะครับแล้วผมก็ไม่ได้มารับซื้อนะเหรียญ ที่ผมประกาศเนี่ยที่ผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับจะรับแค่ปี51หัวหนามเท่านั้นนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองไปหาดูได้นะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี51หัวหนามนะแต่ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไป2เหรียญเนี่ยผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่แค่ผมมาแนะนำให้สมาชิกที่อยากเข้ามาสะสมเหรียญเนี่ยเริ่มหาเก็บเนี่ยอยากจะแบบเหรียญพศไหนที่มันหาได้ง่ายๆนะที่มันพอจะมีโอกาสพบเจอได้ผมก็แนะนำเนี่ย3พศนี้นะครับ51 53แล้วก็56นะครับแนะนำตามนี้นะครับ ส่วนนะครับคนไหนนะครับที่แบบว่ามีพศอื่นจะแนะนำที่คิดว่ามันหายากนะครับหรือว่าคิดว่ามันแบบ จำนวนการผลิตเยอะแต่ทำไมมันหายากจังครับก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปได้นะครับผมรับฟังหมดทุกคนครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับผมแค่เอามาให้ข้อมูลให้ทุกคนเอาไปค้นหากันต่อนะครับหรือเอาไปคิดกันต่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเคลียร์นะครับเคลียร์นะครับ ถ้าคนไหนนะครับมีพระเครื่องนะครับ หรือมีเหรียญนะครับ อยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยนะครับ ก็ส่งมาได้ที่ Line ID นะครับ AONCHANNEL888 นะครับ AONCHANNEL888 นะครับ OnChannel 888 นะครับ พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ID Line นะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่น Line นะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0843419156 0843419156 โทรมาได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน QR code มาก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ก็เป็นทางเพจ Facebook นะครับ รับซื้อเหรียญและพระเครื่อง ByAONChannel นะครับ ก็ตามชื่อช่องเลยนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาตามชื่อช่องใน YouTube เนี่ยครับ ก็เจอแน่นอนครับ ถ้าเจอแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วก็ส่งรูปมาทาง inbox กันได้นะครับสำหรับคนไหนที่แอดไลน์ไม่เจอนะครับ ก็ส่งมาทางเพจ Facebook กันได้นะครับ ส่วนจะตอบช้าตอบเร็วนะครับ ขึ้นอยู่ที่คิวนะ เพราะว่ามีหลายคิวนะ คนส่งเหรียญมาวันวันหนึ่งเยอะนะครับ เยอะนะครับ ต้องค่อยๆตอบกันไปนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าจะขายร้านผมต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ใจร้อนนะครับ ไม่ได้ใจร้อนนะ แล้วแต่ดวงแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ อันนั้นแล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าทุกคนได้ไหนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกได้รับสาระความรู้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ